พี่น้องมื้อนี้ตะกะต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอาดเนาะมื้อนี้สาวอาดสิพามาเบิ่งหดหมากกะโพดพี่น้องขี่รถไถมาหกคนเจ็ดเทิงน้องน้อยเฮาสิมาหดหมากกะโพดพี่น้องแงแง่แง่แง่มันอยู่ขี่รถไถกะอ้ายบักเซนลูกกูจะตื่น
ฟังเพลงเฉยโอ้ย
โอ้ ดอกบัว
ฮะ
ดอกบัว
ไปลงไปเลยพี่น้อง
ดอกผักขะแยง
สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งยูทูบเบอร์คือกันอันนี้กะ อันนี้ก็ยูทูบเบอร์ โอ้ยลมขี้ต้มแหละพี่น้อง ขี้ต้มเปียกเป็ดๆเขาเจ้ากำลังสิพากันหดอยู่พี่น้อง น้องลี่เฮาหดแหละผู้เดียว
ว่าว่าเลย ว่าเนี่ยได้ก็ได้บ่
อืม
เออเนี่ยได้ก็ได้โอ้ยมีดกับปาดหีเขาก็บ่เข้าบ่ปาดได้หำเว้ย
ดอกบัวงามเว้ย
อยากได้จักดอกฮะบ่อยากได้จักดอกเสียลงเอาให้ฮะถามแล้วบ่ตอบโอ้ยอยากได้จักดอกสิลงให้
ได้เบิดนี่
เอานี่ ถีบเก็บเองได้ไหมนี่
นั่งเรียนใส่ร้ายอยู่พู้ ท่าหด <laughs> ท่าหด
อาหดหยังอะ
ท่าหดหมากข้าวโพด
จักสิเฮ็ดไว้ให้สิแตกหยังเนาะนี่เนาะเฮ็ดคือคนบ่จักทีบนี่เนาะ
ลมแรง
หวยแฮงมันจังบ่ค่อยใช่ไหม
กวน
แนวใดบ่แม่นบ่แม่นอันนั้น
มัดดีๆเด้อ
โอ้ยมันได้หายไปได้นี่
ติดเลย มันขึ้นอยู่ติ มันคือบ่ขึ้น เด้กำลังสิขึ้นอยู่
ใช่ครับ
เด้ขึ้นแล้ว หดเอาไหม
ตัวมัน เออ พอแล้วก็ปิดซะก่อนจักไปต่อ
พอพอพอ พอก่อน พอก่อน พอแล้วพอแล้ว
กำลังพากันหดพี่น้อง หด ทางนั้นก็แปลงจักร สะอาดบ่ได้ไปหดนำมื้อนี้สะอาดคาลูกพี่น้อง บรรยากาศลมๆพี่น้อง ตามทุ่งไร่ทุ่งนา งัวก็เริ่มมาแล้วเนาะ ค่อยหดน้อยๆน้อยๆก็บ่ต้องเป่งเอาหลายน้ำกะ เออ ให้ลูกเออ หดอย่างละน้อยละน้อย พอให้มันสุ่มๆซื่อๆเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันได้แตกหน่อขึ้นมา คันหดหลายก็ย้านย้านมันบวมน้ำตายมันเน่าเนาะ ก็เลยหดบ่หลายเนาะพากันหดอย่างละน้อยละน้อย งัวก็เริ่มมาแล้วพี่น้องพู้นน่ะ ใส่แนวสอด ก็ย้านบ่อยู่มันอยู่ หดใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง หากก็ได้อีกสองไร่ไร่ที่สาม ไร่ที่สี่ก็พอดีแล้ว ทางนั้นก็ คุมจักรพี่น้อง งัวก็เริ่มมาหลั่งมาแล้ว เฮ้อลูก คันบ่หดแล้วมาเอาลูกดิ ไวไว ห่วย ใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง ยังเหลือไร่เดียว ใกล้สิแล้วแล้ว ก็ไว้แล้ว ก็อันสายยางแล้วจ้า ลูกสาวก็ให้ อ่าลูกสาวก็ขี้ไห้นี่นะ ลูกสาวขี้ไห้นี่นะ แล้วแล้วเนาะยังน้อยหนึ่งป้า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 ลูกป้า แล้วแล้วบ่ทางน่ะ แล้วแหละ แล้วเบิดเลยเนาะทางนี้ ลมขนาดพี่น้องเอ้ย กระดอกว่าลม
นอนมานี่ โอ้ขี้โพ ขี้โพเอ้ย
เก็บเครื่องเก็บของกันเลยพี่น้อง เก็บเครื่องกลับบ้านเลยพี่น้อง พากันเฮ็ดหยังอะน่ะ ไป เกิบคุณนาย <laughs> ปลดเกิบขี่รถไถ <laughs> บ๊ายบาย อืม ไป ถอยรถไถก่อนพี่น้อง ถอยรถไถไปเอาจักร อยู่กลางหนอง อยู่แคมหนอง กับเพื่อนกับซาน
รอว่าท่ายเอา
ลูกสาวข่อยเพิ่นมักขี่รถไถพี่น้อง งาร้อนก็ไปใต้สิตกใส่หัว ติ้งอยู่ในน่ะหน่อยน่ะอยู่ เอาลงไปได้บ่ ตอกบ่เคตอกบ่อันนั้นเนาะ นี่ก็ไม้น้อยๆนึงคือว่า เออ สายสอดงัวพี่น้อง ลวดสอดงัว ผักกะแยงงามๆพี่น้อง หลายโพดโพ
อ๋อ โอ้ยขันใจเลยยับคือลุงนี่ครับเบิ่ง เอ๊ะ
แน่นอน
เมื่อยบ่น้องลี่
ลมไหนคะได้
น้องลี่บ่เมื่อยเท่าใด
ว่า มันบ่ทันแดดแฮง
เนาะลมนะก็เลยบ่เมื่อยปานใด
แดดแฮง
เอ้ยอย่า
แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เกินก็ถืออีสานนั่นน่ะ
รำคาญ
บ่
ห้ามจัก
รำคาญแล้วหอมตาย
ห้ามจักขาม ลวด เสียบไผ่แล้วเนาะลวดสอดงัว เหมือนกันว่าสิเอาออกมาแนวใด
ย่อหาเล็กไม่บอก
หือ
ไหน ย่านอยู่สิบ่ไหว
ก็เอายับมา น้ำส้มแต่ก็กินบ่เบิด
จ้าบอกมาวิ
เอามา
เอาเอาซ้ายออก ดึงซ้าย
เอาเอา
อืม
นอนนะแม่
เอายอดได้ผู้อยู่หลุมยกเสร็จแล้วนะ อุ้ยเบาๆนี่ อยู่ใต้กันได้ ผีได้ผี
น่ะ สาดเท่านี้ได้อสะคือ
มาพ้นเกิบ
อ้าว ไปเมื่อพี่น้อง
ดีๆเด้อ
เมื่อเด้อ
เอาเด้อ
เออเมื่อเฮือนเด้อเจนเด้อ
สาวอาดกสิคอมขี่รถกันเด้อพี่น้องสาวอาดกสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอาดเด้อพี่น้องเด้อ
เธอเสื้อเรื่องจะยากไป
บ๊ายบาย